ต่อมานะครับ การโพสต์หรือการลงคอนเทนต์นะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ ลักษณะการโพสต์ข้อความที่ดีนะครับ มีหลักๆสี่ข้อดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับคือควรเป็นข้อความที่เกี่ยวกับคำคมแนวคิดหรือธุรกิจที่ทำนะครับ อันนี้นะครับคือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ยังไม่เกี่ยวกับเพจนะครับ เนื่องจากควรเป็นแนวคิดคำคมที่เกี่ยวกับธุรกิจที่ทำนะครับ แต่ว่าเราไม่ควรขายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อต่อไปแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง ครับ อย่าโพสต์ขายของแต่จงดึงคุณประโยชน์ของสินค้าออกมา เพื่อให้เขาสนใจและอยากใช้สินค้ากับเรานะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ โพสต์ข้อความกระแสนะครับ เพื่อดึงดูดความสนใจและการมีส่วนร่วมนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ห้ามนะครับ ข้อห้ามเลยนะครับ ห้ามโพสต์ข้อความหยาบคายหรืออะไรที่ส่งผลในแง่ลบนะครับ เพราะว่าถ้าเราโพสต์ไปปุ๊บ คนที่มาดู Facebook ของเราเนี่ย เขาก็จะจำภาพนั้นว่าคนนี้เป็นคนหยาบคาย คนนี้มีนิสัยแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้นั่นเองครับ ก็จะมาดูแตกรายละเอียดกันนะครับ ข้อแรกครับ ควรเป็นคำคมที่เกี่ยวกับธุรกิจ เพราะว่าเราควรจะเปรยว่า เอ้ย เราทำธุรกิจเนาะ อย่างเช่นยูมิพาร์ทนอกก็อาจจะเป็นคำคมว่า คำคมแรงบันดาลใจก็ได้ อืม สมมุติว่าคำคมที่เกี่ยวกับแรงบันดาลใจว่า เฮ้ย มีงานสร้างชีวิตกับงานเลี้ยงชีวิต เราต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตแบบไหน อะไรประมาณนี้ครับ ก็อาจจะลงรายละเอียดแบบนี้ครับ เพื่อให้คนแบบ เอ๊ะ มันคืออะไร เขาทำอะไร อะไรแบบนี้ให้สนใจนะครับ ให้สนใจสงสัยตื่นเต้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่ควรนะครับ ข้อสอง เราไม่ควรโพสต์ขายสินค้า เนื่องจากว่า Facebook ส่วนตัวเนี่ย พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับ เขาทำมาเพื่อให้คนเนี่ยพบปะผู้คนนะครับ หรือว่าให้เราเนี่ยเจอเพื่อนๆกันเนาะ เจอเพื่อนๆกันโดยที่เราไม่ต้องไปหากัน เราสามารถเจอกันได้นะครับ ดังนั้นเขาจะสแกนพวกคนที่ขายสินค้าในข้อมูลในโปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ยออก หรือว่าลดการมองเห็นลดฟีดนะครับ ทำให้มีผู้คนไม่ค่อยมองเห็นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ จงอย่าขายสินค้าในโปรไฟล์ส่วนตัว แต่จงทำให้เขาสงสัยว่าเราทำอะไรนะครับ ต่อมาครับ โพสต์ข้อความที่เป็นกระแสนะครับ เช่น สมมุติวันหวยออกเนาะ อ่า เราก็อาจจะโพสต์โพสต์เลยว่า สมมุติว่าหวยออกปุ๊บ เราเอามาโพสต์เลยว่า เอ้ย เลขนี้ออกอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเลขกระแสหวยดังๆเนี่ย คือว่าคนก็ชอบเล่นหวยกันเนาะ เราก็อาจจะโพสต์ไปเลยว่า เอ้ย อ่า งวดนี้เจ้าแม่นี้บอกว่าเลขนี้นะ อะไรประมาณนี้ครับ คือว่าโพสต์อะไรก็ตามที่มันเป็นกระแสเนี่ย อย่างเช่นสมัย สมัยนั้นที่เป็นหมูป่าติดถ้ำเนาะคนก็จะเล่นกระแสนี้มากเลยนะครับทำให้แบบคนที่เอากระแสเนี่ยมาเล่นเนี่ย เขาแบบอ่าฟีดเขาเนี่ยมีการผู้คนมาคอมเมนต์นะครับ ผู้คนมาแชร์อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับคอนเทนต์คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าคอนเทนต์นะครับคำว่าคอนเทนต์ใครๆหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันว่าเอ้ยคอนเทนต์เนี่ยมันคืออะไรล่ะ นะครับ คอนเทนต์คือเนื้อหาหรือเรื่องเล่านะครับ ที่เราอยากจะสื่อออกไปให้ผู้คนได้รับรู้ครับ ยกตัวอย่างเช่น จะยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าเราประชุมกันทุกวันเนาะก็จะมีอ่าพวก อ่าพี่ๆต่างๆหลายๆคนนะครับ ที่ อ่ามีความรู้ความสามารถเนี่ย หรือว่าไปเจอเคสอะไรมาเนี่ย ก็มาเล่าให้กันฟังว่า เอ้ย วันนี้ไปเจอเคสนี้มา เออ เป็นแบบนี้แบบนี้นะ เขากินยูมิโกไปก็เขาดีขึ้น สุขภาพเขาแข็งแรงขึ้น อันนี้ก็คือคอนเทนต์นะครับ ก็คือเรื่องเล่าต่างๆเลยนะครับ ว่า ไม่ว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรก็ตาม มันคือคอนเทนต์หมด แต่ว่าทีนี้คอนเทนต์จะมาแยกย่อยอีกต่างหากว่าเป็นวิดีโอ เป็นโพสต์ลงสื่อ เป็นหนังสือพิมพ์ หรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ครับ คือคอนเทนต์คือเรื่องเล่าทุกๆเรื่องเลยที่เราเล่าให้คนอื่นฟังนะครับ คือคอนเทนต์หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าสมัยเนี้ยถ้าเอามาลงใน Facebook ก็อาจจะเป็น อ่าคอนเทนต์ประเภทเนื้อหา ถ้าไปลง YouTube ก็เป็นประเภท คอนเทนต์วิดีโอ ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์คอนเทนต์เขียนอะไรแบบนี้ ก็คือคอนเทนต์เหมือนกันครับ หรือว่า โฆษณานะครับ ที่เราดูกันตามช่องสามห้าเจ็ดเก้าอะไรก็ตามแต่เนาะก็คือคอนเทนต์หรือว่าการที่เราดูหนังเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ เป็นอ่าคอนเทนต์ประเภทภาพยนตร์นั่นเองครับ โดยหลักการนะครับ หลักการนะครับ จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง คือตรงนี้นะครับจะมาเล่า ถึงกับ คอนเทนต์ถ้าเราจะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะ ทำเป็น เนื้อหาคอนเทนต์ที่จะโพสต์ใน Facebook หรือว่าโพสต์ในเพจ หรือว่าโพสต์ใน กลุ่มโพสต์อะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นเนื้อหาที่เราพิมพ์พิมพ์พิมพ์นะครับ มันจะมีหลักการหลักๆนะครับ ดังนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเราจะทำวิดีโอก็ได้นะครับ ก็หลักการก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่า ทีเนี้ยอยากให้พี่ๆไปคิดกันตัวเองว่าว่าเออจะจะทำคอนเทนต์อย่างไร แต่ว่าผมจะบอกหลักการว่าเออมันควรจะมีองค์ประกอบแบบนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ คือเราจะเล่าเรื่องอะไรให้ใครฟัง เราจะเล่าเรื่องอะไรครับ เราต้องคิดก่อนว่า เอ้ย เราจะเล่าเรื่องอะไร อย่างเช่น สมมุติว่า ในกลุ่มโครงการหอบเงินเข้าบ้านเนาะที่สมมุติว่า พี่ชราไปเจอลูกค้าที่ อ่ากินยูมิโก แล้วดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยูมิโกใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับอาจารย์นัทนะครับ อาจารย์นัทวันนี้ได้เคสใหญ่เนาะได้ อ่าระดับผู้นำของบริษัทหนึ่งมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ อ่าลูกค้าคนนั้น หรือว่าเกี่ยวกับอ่าผู้มุ่งหวังคนนั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับ เราจะเล่าเรื่องให้ใครฟัง เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องนั้นน่ะเราจะมาเล่าให้ใครฟังนะครับ ก็อย่างเช่นในห้องโครงการหอบเงินเข้าบ้านก็จะเป็นสมาชิกเนาะแต่ว่าถ้าเป็นใน Facebook ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เราต้อง เจาะลึกเข้าไปในนั้นอีกครับ เช่น กลุ่มที่เราจะเล่าสมมุติว่าเป็นสินค้ายูมิโกเนาะเราจะเล่าให้ใครฟัง ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ผู้ป่วยไหมว่าเอ้ยยูมิโกมันช่วยแก้ปัญหาแก้โรคนี้ได้นะ หรือว่าถ้าเป็น รีเมอร์ก็อาจจะเล่าว่าเฮ้ยรีเมอร์เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องสายตาเนาะก็อาจจะเล่าเกี่ยวกับคนที่เป็นปัญหาสายตา แล้วใครล่ะที่มีปัญหาสายตา ก็อาจจะเป็นพวกคนที่ อ่าทำงานออฟฟิศเปล่าทำงานอยู่กับคอมเยอะๆนะครับจ้องคอมเยอะมีปัญหาสายตาหรือว่าเป็นผู้สูงอายุหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็อยากให้อ่าเอา ข้อความตรงเนี้ยเราไป checklist ดูว่า เอ้ย มันเป็นหนึ่งสองสามสี่แล้วเราจะทำอย่างไรเนาะก็ออกแบบเอานะครับ ต่อมานะครับ ข้อสามนะครับเนื้อหาเรื่องที่เราจะเล่านะครับ
คอนเทนต์
ต่อมานะครับ ข้อที่สี่นะครับ พอเขาดูจบนะครับ เราต้องการให้เขาทำอะไรนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรล่ะ อย่างเช่นอ่ากดติดตามไหมกดมา สั่งซื้อกับเราไหมหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมอะไรครับ แต่ว่าในหน้าเฟซที่บอกไปก็อย่าอย่า อย่าโพสต์ขายเนาะก็อาจจะเป็นว่า เอ้ย ถ้าสนใจสินค้าตัวเนี้ย ก็ ปรึกษารายละเอียดได้เนาะเพราะว่าก็มีผู้คนใช้หลายคนอะไรไหมแต่ว่าอยากให้แบบ ไม่ขายนะครับ ขายแบบไม่ขายเข้าใจไหมคือว่า เราก็ขายแหละแต่ว่าเราไม่ลงว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าอยาก อยากจะให้แบบ อ่า present ออกมาให้เขาอยากใช้อ่ะพอเขาอยากใช้เขาจะก็จะมาถามเรา อย่างเช่น สมมุติว่า เราเปิดอ่า เราทำ ทำเกษตรก็ได้อ่ะ เราก็บอกว่า เอ้ย พอเราก็อาจจะเขียนว่าเรื่องสมมุติว่าอ่ะจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติเรื่องเล่าเป็นซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ เราจะเล่าเรื่องให้ใครฟัง เราจะเล่าให้เรื่องให้ เพื่อนในเฟซของเราเนี่ยแต่แต่ว่าที่ทำเกษตรกรเนาะ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเราก็อาจจะลงว่า เฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ย เกี่ยวข้าวครั้งหนึ่งอ่ะได้ห้าสิบเกวียน พอใช้ซูเปอร์ไมโครมิกปุ๊บ ได้เจ็ดสิบเกวียนอะไรแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายก็บอกว่า เนี่ย ตอนเนี้ยเขากำลังอ่า อย่างเช่น ลดราคาอยู่หรือว่าตอนนี้หาแบบอ่ากลุ่มทดลองอยู่ ถ้าใครพอจะสนใจก็ติดต่อได้ แต่ว่าอย่าขายแบบอย่าขายเกินไป อย่าเช่น อย่าไปใส่ราคาว่าเอ้ยราคาเท่านี้ติดต่อที่ฉันอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าพรีเซนเตอร์ของเราพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไม่อยากได้น้ำจัง
ไม่มีเสียงค่ะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้ยินเสียงโค้ชฟุกแต่ไม่ได้ยินเสียงวิดีโอนะคะ คือ VDO สื่อด้วยตัวหนังสือใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวได้ยินยังครับ
ไม่ได้ยิน
ยังค่ะ
เอาเป็นว่าเรารู้เป็นวิดีโอคอนเทนต์ก็แล้วกันนะครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้นะครับคือเรื่องเล่าครับก็คือว่าเรื่องจะเป็นเรื่องของพี่ตุ่นเนาะเป็นเรื่องของพี่ตุ่นว่าพี่ตุ่นเล่าเรื่องให้ฟังว่าพี่ตุ่นเนี่ยเคยอ่าสูญเสียบ้านเคยเกือบล้มละลายเนาะก็พี่ตุ่นจะเล่าให้ใครฟังก็คือว่าคนที่อยากเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตคนที่มีแรงบันดาลใจเนาะก็เนื้อหาที่จะเล่าก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพี่ตุ่นเนาะว่าพี่ตุ่นเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ อ่าก่อนที่เขาจะมาเนี่ยเขาเกือบล้มละลายนะครับ แต่ว่าพอมาที่ยูมิพัทเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ แล้วก็มีบ้านมีรถมีอะไรเนาะแล้วสุดท้ายนะครับ พอดูจบเนี่ยในคลิปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้นะครับ ให้ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ย ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอว่าอ่าว่าสนใจหรือว่าว่าแบบอ่าอยากเปลี่ยนชีวิตพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตไปกับโครงการหอบเงินเข้าบ้านนะครับ นี่แหละครับคือองค์ประกอบหลักๆนะครับ อันนี้นะครับใช้ได้ในส่วนของการที่เราจะไปอ่าโพสต์ในเพจก็ได้ แต่ว่าโพสต์ในเพจก็จะมีคอนเทนต์ที่จัดหนักจัดเต็มอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคอร์สไหนมีโอกาสมาอ่าแนะนำเกี่ยวกับการทำเพจจะแบบจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับการเขียนคอนเทนต์เพื่อขายหรือว่าเขาเรียกว่า copywriting นะครับ แต่ว่าอันนี้จะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับว่าองค์ประกอบหลักๆของคอนเทนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ